สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมน วนเกษตรครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการ ปลูกเผือกหอมนะครับ โดยเนื้อที่ข้างหลังผมก็จะเป็นเนื้อที่ช่องว่างสำหรับ ปลูกต้นไม้นะครับ ก็มี พืชผสมผสานกันไปนะครับไม้ต้นไม้ต้นอ้อย และระหว่างช่วงว่างของต้นไม้คือ 8 เมตรนะครับ ซึ่งหลังจากการปลูกแตงโมเสร็จไปแล้วนะครับ ก็จะทำการปลูก พืชชนิดใหม่ลงไปก็คือเป็น เผือกนะครับเผือกหอมนะครับ ซึ่งก็ได้เตรียมเนื้อที่เสร็จแล้วครับได้ไถ2รอบแล้วก็ปั่นไป1รอบนะครับ ก็จะเนื้อที่ประมาณนี้เราไปดูเผือกหอมกันว่ามันจะเป็น แบบไหนที่ผมนำมาปลูกนะครับ เผือกหอมนะครับ ซึ่งเนื้อที่ที่ผมกำลังจะปลูกเผือกหอมนี้ก็จะประมาณครึ่งงานน่าจะได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้พื้นที่เต็มนะครับ ก็จะใช้แค่ร่องนี้แล้วก็ร่องนี้ เพื่อปลูกเพิ่มความหลากหลายให้สวนวนเกษตรของผมนะครับ ก็จะ ในช่วงร่องก็จะมีพวกอ้อยพวกอะไรเข้ามาใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ จะเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งและอ้อยสุพรรณบุรี50แล้วก็จะมี ต้นกล้วยต้นไม้ครับผสมผสานกันไปนะครับ แต่ในตรงนี้ ก็อยากจะ ไม่อยากให้เสียพื้นที่เปล่า ก็จะเอาเผือกหอมนะครับมาใส่ มาปลูกเป็นแถวนะครับ แถวประมาณช่องนี้ก็ประมาณสัก4 เมตรอาจจะได้ครับช่องนี้ 4 เมตรนะครับ ก็จะอาจจะได้อยู่ประมาณ3แถวนะครับ3แถวของเผือกหอมนะครับ เราไปดูเผือกหอมกันว่าผมเอาหัวมัน มาปลูกแบบไหนนะครับ แล้วก็ลักษณะไหนนะครับ นี่คือหัวเผือกหอมนะครับ ที่ ผมได้ทำการซื้อมาจาก ใน สมาชิกใน Facebook นะครับ คือสั่งซื้อมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ ก็ซื้อมาในราคากิโลละ35 บาทนะครับเผือกหอม ผมก็เอามา แช่น้ำไว้1คืน แล้วก็เอามาบ่ม ด้วยใยมะพร้าวให้มันงอกสักนิดหนึ่งครับ งอกประมาณนี้ออกรากหน่อย ก็จะทำการเอามา ปลูกในร่องนะครับ ก็ซึ่งจากดูจากใน YouTube หรือศึกษาตาม ในทั่วไปก็จะปลูกแบบ ไม่ต้องขุดหลุมลึกนะครับ เพราะว่าเผือกมันจะใช้หลักการก็คือหัวมันจะดันขึ้นไม่ได้หัวไม่ดันลงนะครับ เราไปดูกันครับ ครับวิธีการปลูกของผมก็จะใช้วิธีการ ดึงเชือกนะครับ ให้มันตรงสักนิดหนึ่ง ระยะการปลูกก็จะอยู่ที่ ประมาณ15 เซนนะครับ15 เซนหรือ10 เซนขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการปลูกนี่ก็จะมีหัวขึ้นมาเนี่ย ก็หัวจะทิ่มขึ้นแล้วก็จะทำการปลูก ขุดลงนะนิดหนึ่ง ก็จะปลูกลงแบบนี้นะ สูตรใครสูตรมันครับ ก็จะใช้แบบนี้ ปลูกให้เป็นแนวตรงไป ระยะการแนวกว้างก็จะประมาณสัก50 เซนนะ ระยะต่อไปจากนี้นะ ต่อไปนี่ ก็50 เซน แต่ระยะในแถวนั้นก็จะอยู่ที่10 เซนถึง15 เซนนะครับก็วัดเอา ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูครับว่าจะปลูกเสร็จแล้วก็จะรอมันขึ้นอีกทีหนึ่งก็จะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ ดูไปพร้อมๆกันนะครับวิธีการปลูกเผือกแบบสไตล์ผมนะครับ นี่ก็จะทำการปลูกนะครับ ให้เสร็จ ก็คิดว่ามันคงจะได้กินนะครับ เผือกพึ่งระบบน้ำหยดผมก็จะมีความ เพียงพออยู่แล้วนะครับน้ำปั๊ม ในสวน แล้วก็มีร่องหญ้าที่ ขึ้นมาแถวแถบ ช่องกลางนี่ก็ เป็นหญ้าชนิดดีสำหรับให้วัว ก็จะเอาให้วัวต่อนะครับ ครับเราไปดู ปลูกเสร็จนะครับ แล้วก็จะไปดูตอนนี้มันขึ้นเป็นยังไงครับจะอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันอีกทีนะครับครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ